ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะกลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะก็มาอยู่กันที่หน้าเกมของโจ๊กเกอร์นะคะทุกคนแต่ก่อนเข้ารับชมรีวิวนะก็ต้องขอเตือนนะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ ปะเกมโจ๊กเกอร์วันนี้เราเล่นเกมอะไรไปดูกันเลย วันนี้มาอยู่กันที่หน้าเกมของโรมานะทุกคน พกทุนมาอยู่ที่500 บาทนะวันนี้กับโรมา ตอนนี้เราก็หมุนมือนะทุกคน เบส12หมุนมือ5ครั้งไม่เทอร์โบนะเขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์กระดานนะคะทุกคน <coughs> อุ้ยสวยมาก ได้28 บาท ป่ะต่อไปเป็นการเปิดเทอร์โบ20 ครั้งนะกับเบส12นะทุกคน เกมโรมาไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนมี feature เป็น เข้า free spin ฟรีนะเริ่มต้นที่4 ครั้งถึง20 ครั้งนะแล้วก็การเข้าโบนัสฟันสิงโตนะเพื่อรับโบนัสแจ็คพอตใหญ่นะ เป็นเกมที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะเข้าใจง่ายได้โบนัสก็ได้ตังค์ไปเลยนะ สวย ถ้าแบบ อยากให้ช่องทีเด็ดสล็อตรีวิวเกมไหนของค่ายโจ๊กเกอร์นะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทุกคนช่วงนี้ก็แบบ เป็นโลมาไปก่อนนะเพราะว่าเป็นเกมยอดฮิตติดอันดับในตำนานเลยนะเอา มาไวจ้า เฟส12นะฟันสิงโต มาดูกัน ขอฟาดไปแล้วกันเอา ได้โล่ กลางไหม โอ้โห ทำไมโลกบ่อยจังอ่ะ มา โอ้โหหลบเก่งมาก ทีนึง อีกทีนึง หลบเก่งไหม ชั่ว ถ้าฟันไม่ได้เนี่ย มันจะให้เราอีกทีนึง โอ้โห แล้วก็ไปโล่นะ ใจร้ายมาก โอ้ ฟันสิงโตแบบเสียใจกว่าจะเข้านะ เราก็ได้แค่108 บาทนะทุกคน อุ๊ย องุ่น สวยรวยเวอร์ องุ่น อ่ะ เดี๋ยว bet ต่อไป เดี๋ยวเราเพิ่ม bet ขึ้นนะ ปึ๊บ เฮ้ย นี่อะไรเขาเรียกสามเหลี่ยมเบอร์มิล่า ไอ อีกทีนึง ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม free spin เห็นไหม ถ้ามันฟันชั่วชั่วชั่วติดต่อกันเนี่ย ตั้งแต่4ครั้งขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะได้นะ มันจะได้การหมุน free spin ปาต่อไปเราทำการปรับ bet นะ ไปที่30 แล้วก็เปิดเทอร์โบอีก20 ครั้งนะทุกคน ตามสูตรของเราเอง ไม่มีใครบอก นั่นไง ชั่วเข้าไป มังกุฎ30 บาท โล อีกแค่ทีเดียวทุกคนได้ free spin ยากมาก เข้ายากมาก ครึ่งแผง ครึ่งแผง จั่ว สวย เจกันครึ่งแผง ต่อด้วยมงกุฎ เอา ดูให้จบนะทุกคน รอดูช็อตเด็ดนะ เกมโลมามันก็ต้องค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยรวดเร็วทันใจเหมือนแบบของ PG นะ แต่รับรองแตกหนักแน่นอน ลุ้นลุ้นน่ะ อยากเข้าฟันสิงโตอีกอ่ะ รอบนี้น่าจะแจก เพราะรอบเมื่อกี้ไม่แจกเลยนะ free spin ก็ยังไม่ได้นะทุกคน 45 เลยแล้วกัน เพราะว่า bet 30มันไม่ปังอ่ะ เอา 45 เลย โอเคเราขอแบบภาคแบบไม่มีหน้านะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะระบบมีปัญหานิดหน่อย อุ้ยองุ่น ไปอีกไปต่อ เอ้ย อีกที อีกทีโอ้โห อึ๊บ free spin เหนียวมากทุกคนบอกเลยนั่นไง มาโบนัสอีกแล้ว โบนัส bet 45นะไม่ธรรมดาจริง ไปฟันรอบ2วันนี้ได้ฟัน2รอบทุกคน เอาเลือกซ้ายขวา เอิบ ยังได้อีกนะเอาเป็น กลางชั่ว หลบเก่งมาก ขออีกทีหนึ่งแล้วกันเอา โลมา3แม่เจ้า โลมาดี ขอที่เดิมย้ำๆดักคู่ ปับเขาให้เป็นยังไงล่ะบิ๊กวินเลย900โอ้โห ยังได้นะอีกทีหนึ่งที่สุดท้ายขอเป็ดโอ้โห โลมาบ่อยเกินนะ ไปจบกันที่ 1,170 บาทกับการฟันสิงโตเบท45นะเป็นไงล่ะทุกคนคือหนักใช่ปะถ้าแจกคือแจกหนักปังเวอร์นะ มางบ500ตอนนี้ได้ไป 1,500 บาทแล้วนะกำไร 1,000 บาทยั่วๆนะทุกคน งบ อีกทีนึง นั่นไง เรียบร้อยจ้าได้อีกถ้าได้อีกทีนึงได้20ครั้งอ่ะ โอเคเป็น free spin นะ10หรือ5เอาไหนดีอ่ะเอามุมนี้แล้วกัน เปิดซองแดงก่อนรับโบนัสนะโอ้เลิศมาก ได้25 บาท โอเค ได้แล้วได้อีกเป็นไงค่ายเกมเรา มีให้เปิดซองแดงด้วย เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันนะอะไรได้อะไรได้28 บาทนะเอาไปต่อทุนกันนะทุกคน หมดไม้นี้น่าจะโอ้โหสวย เสียงลึกระทึกมาก โอเค จบที่ 280 นะหมุนแค่ 5 ครั้ง โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ช่องทีเด็ดสล็อตก็มาด้วยงบแค่ 500 บาทกับเกมโรมานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ